สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้ว กับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้ เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนเลยนะคะ เพื่ออบอุ่นร่างกาย ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เรามาวอร์มร่างกายพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดแขนไปด้านหน้านะคะ ปลายนิ้วตั้งตรง ดัดมือนับสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ กิจกรรมลูกบอลกระดาษวันนี้นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพื่อมาทำลูกบอลกระดาษนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย แผ่นแรกนะคะ ให้เราขยำ ขยำ เมื่อขยำเสร็จแล้วก็จะได้เล็กๆ เราเอาแผ่นที่สองมาห่อ แล้วเราก็ขยำทับนะคะ เอาแผ่นที่สามมาห่อ แล้วก็ขยำทับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดลูกบอลที่เราต้องการนะคะ คุณครูขยำสี่แผ่นแล้วนะคะ คุณครูใช้ทั้งหมดห้าแผ่นค่ะ เมื่อเราได้ลูกบอลแล้วนะคะ คุณครูจะใช้ยางในการรัด เพื่อให้ลูกบอลเป็นทรงกลมไม่หลุดออกนะคะ ก็จะได้ลูกบอลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเลยนะคะ อ่ะ คุณครูได้ลูกบอลกระดาษแล้วนะคะ เด็กๆที่เราทำขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ เราจะใช้ลูกบอลกระดาษของเราโยนขึ้นไปด้านบนนะคะ ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อของเราด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ของครูโยนขึ้นด้านบนนะคะ โยนแล้วก็รับ โยนแล้วก็รับแบบนี้นะคะ โยนขึ้นแล้วก็รับ เด็กๆจะเห็นว่าในระหว่างที่เราโยนบอลขึ้นไปด้านบนนะคะ สายตาของเราจะต้องมองลูกบอล เราจะฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ฝึกสมาธินะคะ แล้วก็จิตใจจดจ่อได้ทักษะ อี เอฟ อีกด้วยค่ะ อ่ะ ลองโยนใหม่นะคะ ถ้าเรามีเพื่อนหรือมีคุณพ่อคุณแม่เราสามารถชวนมาเล่นด้วยกันได้นะคะ ด้วยการเราเราจะโยนรับส่งรับส่งกันแบบนี้ เราจะโยนให้คุณพ่อ คุณพ่อโยนกลับมาให้เรา หรือเราอาจจะเล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆสามารถเล่นร่วมกับผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ
หากผู้ปกครองพอมีเวลา อย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ